เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin หลายท่านทราบกันดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะท่านที่เป็น FC ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ หลายครั้งครูโด่งมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ หลายคนที่เป็น FC จะเห็นได้นะครับว่าครูโด่ง ประกาศจริง แล้วก็เราก็รับซื้อจริง คลิปนี้ EP นี้นะครับ ครูโด่งจะใช้คำว่ามาประกาศรับซื้อก็ได้สำหรับเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้จะเป็น เหรียญ 50 สตางค์ปี 2005 นี่ครับผม 2523 นะครับ หรือว่าเราจะเรียกกันว่า เหรียญ 50 สตางค์ รวงข้าวนี่ครับ นี่ครับผมนี่ครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะ ที่เห็นนี่เป็นเหรียญปกตินะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลย เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับ เพื่อนๆพี่น้องลองดูนะ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆ นี่ครับผม นี่คือเหรียญ 50 สตางค์นะครับ มาลองดูด้านนี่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 ครูโด่งเอาให้ดูเห็นไหมครับ นี่คือเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวนะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้นี่ครูโด่งให้ดูนะครับ นี่จะเป็นเหรียญเอาให้ดูนะครับ คือครูโด่งเป็นเหรียญ จะ UNC ก็ได้ นี่ครับผมครูโด่งไม่อยากใช้นิ้วสัมผัสตรงกลางนะ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้จะเห็นนะครับพระพักซ้อน เห็นไหมครับ แบบนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อนนะครับ เดี๋ยวครูโด่งให้ดูด้านหลังนะ คือต้องขอประทานอภัยนะครับ คือครูโด่งเป็นนักสะสมแล้วก็ไม่อยากให้มีรอยนิ้วมือเห็นไหมนี่ครับผม องศาเดียวกันนะครับ ผมนี่องศาเดียวกันนะครับ นี่ครับผม เหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนนะครับ รวงข้าวขยายให้ดูอีกอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้ นี่เอาให้เห็นนะครับ นี่เป็นเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนนะครับ นะครับ นี่ครับผมมีรวงข้าวตรงนี้ขึ้นมาตรงกลางเหรียญนะครับ มาดูด้าน หน้าของเหรียญ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงนี้ ลักษณะนี้เกิดจากการที่เหรียญนี้พอปั๊มขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเหรียญนี้ไม่ตกบล็อกนะครับ พอไม่ตกเสร็จปุ๊บก็เลยมีการคือตกไปแล้วค่ะ ค่อมเหรียญน่ะก็เลยปั๊มลงมาทับอีกทีหนึ่งก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นี่ครับผมนี่คือเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อน ใครมีเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนแบบนี้ทักทายมาได้นะครับ เพราะว่าของเราก็สะสมเหรียญแบบนี้เอาไว้นะครับ นี่ เหรียญ50 สตางค์รวงข้าวปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนครูโด่ง ก็ตามหาอยู่ นี่วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับเหรียญแบบนี้ ไม่ได้เป็นเหรียญชำรุดนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามครูโด่งได้คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.